สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ 22 เมษายนครับมีรายการมวยที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตศึกเพชรยินดีของเสี่ยบอสครับนะครับวันนี้ก็ช่องทรูถ่ายทอดเวลาประมาณ 6 โมงเสร็จๆครับก็คู่แรกเปิดฉากครับสิงห์คีรีทิพย์ชวราครับวันนี้มาเจอกับ เจ้าพระไฟหรือเจ้าพญาไฟนะครับสิงห์เนวินกาฬสินธุ์ก็ดูแล้วนี่คู่นี้นี่สิงห์คีรีนี่ผมว่าเป็นมวยที่มีความแข็งแกร่งกว่าให้สิงห์คีรีนะครับแล้วก็คู่ที่2ครับฟ้าลิขิตดาบรันสารคามครับอันนี้ก็เป็นมวยตือบูไม่เลิกนะครับวันนี้มาเจอกับราวีลูกสวนผมดูแล้วผมให้ฟ้าลิขิตครับชอบมวยตูเบียดกันคงจะสนุกครับแล้วก็คู่ที่3ครับโฟวิล สิทธิ์เจริญทรัพย์ครับก็วันนี้มาเจอกับรถเหล็กนออนุวัฒน์ยิงนี่ผมดูแล้วนี่โฟวิลนี่เป็นมวยที่ว่ามีลูกฮึดสู้ตลอดครับก็ เบียดกันท้ายๆนี่ก็ยังให้โฟวิลครับแล้วก็คู่เอกครับฟ้าประทานดาบรันสารคามวันนี้มาเจอมวยชื่อเดียวกันเลยครับฟ้าประทานปอเพชรไข่แก้วหรือว่าฟ้าประทานเดอะไลท์เฮาส์รีสอร์ทนะครับคู่นี้นี่ฟ้าประทานเดอะไลท์เฮาส์รีสอร์ทนี่ก็ฟอร์มสดร้อนแรงครับผมว่าเอามวยฟอร์มสดไว้ก่อนนะครับฟ้าประทานปอเพชรไข่แก้วนะครับก็ให้4ตัวนะครับลองไปติดตามชมวันนี้นะครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับเวลา 6 โมงโดยประมาณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับศึกเพชรยินดีนัดระบบปิดที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตช่องทูฟยูถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกา คู่ที่ 2 ในรายการวันนี้รองสารคามชอบไปที่ฟ้าลิขิตดาบรันสารคามต่อ1 ปอนด์เชื่อว่าไม่เก่งจริงไม่กล้าต่อจะเอาชนะราวีลูกสวนไปได้ คู่ที่ 3 ในรายการวันนี้รองสารคามชอบไปที่โฟวิลสิทธิ์เจริญทรัพย์ลูกชายอดีตยอดมวยเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องล่าสุดตีองซานเพชรยินดีอาคาเดมี่ไปอย่างสวยหรูงามตาจะเอาชนะรถเหล็กนออนุวัฒน์ยิมไปได้ส่วนคู่เอกนำรายการวันนี้ชื่อเหมือนกันครับแต่รองสารคามชอบไปที่ฟ้าประทานดาบรันสารคามถึงเวลาที่เขาจะกลับมาแจ้งเกิดแล้วครับจะเอาชนะฟ้าประทานปอเพชรไข่แก้วไปได้3ตัวตรงพันธงตรงเป้ากับรองออสสารคามวันนี้อยากให้แฟนมวยได้ขอให้ชมมวยให้สนุกโชคดีมีชัยเฮงเฮงเฮงขอรับ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ติดตามทางแฟนเพจ SMM มวยไทยรายวันนะครับวันนี้ทัศนะ ศึกเพชรยินดีครับถ่ายทอดทาง True for You ครับเวลา 18 นาฬิกาตรงนะครับคู่เอกเนี่ยฟ้าประธานเจอฟ้าประธานครับฟ้าประธานดาบรันสารคามนะครับเจอกับฟ้าประธานเดอะไลท์เฮาส์นะครับไลท์เฮาส์รีสอร์ทหรือฟ้าประธานเดอะบ็อกมวยไทยนะครับคนเดียวกันครับ เก๋าเกมทีเดียวครับสำหรับฟ้าประทานเดอะไลท์เฮาส์รีสอร์ทเนี่ยนะครับจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือการผ่านมวยดูดีกว่า แต่ว่าเสียเปรียบรูปร่างนะครับวันนี้ขึ้นมาเป็นต่อ 5-4 ครับสำหรับฟ้าประทานเดอะไลท์เฮาส์รีสอร์ทนะครับส่วนตัวยังมองว่าความเก๋าประสบการณ์นะครับของฟ้าประทานเดอะไลท์เฮาส์รีสอร์ทจะเอาอยู่ครับฟ้าประทานดาบรันสารคามเนี่ยต้นๆจัดก็จริงแต่ว่าไปปลายการยืนระยะเป็นรองนะครับวันนี้ซื้อความเก๋าไปที่ฟ้าประทานเดอะไลท์เฮาส์รีสอร์ทครับจะเอาชนะฟ้าประทานดาบรันสารคามไปได้ครับ
และก่อนจากกันฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดรับชมเรื่องราวใหม่ๆของช่อง SMM Sport